สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำครัวซองกันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่าเราเนี่ยเป็นมือใหม่นะคะ ไม่ได้ทำเก่งหรือทำชำนาญแต่อย่างใด แต่ว่าเพิ่งหัดได้ 2-3 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนให้เพื่อนๆลองทำดูสำหรับคนที่กำลังอยากจะหัดทำเหมือนเรานะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เป็นส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นตัวเนยที่จะใช้รีดกับตัวแป้งค่ะ ใช้เนยจืด 150 กรัม แล้วก็แป้งขนมปัง 15 กรัม นำมาผสมกันแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เอาใส่ไปในถุงซิปล็อก แล้วเรามารีดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ตัวเนยจะนิ่มๆแบบนี้นะคะ ก็จะรีดง่าย เสร็จแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ทีนี้มาดูตัวแป้งค่ะ เติมน้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำผึ้งลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็เติมตัวนมแล้วก็ยีสต์ค่ะ ตัวนมกับยีสต์นี่ให้ผสมกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เติมลงไปในแป้งเลยแล้วก็คน หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าค่ะ ทีนี้ก็เริ่มนวดกันเลยค่ะ พอนวดได้แป๊บหนึ่งก็เติมเนยเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็นวดไป ใช้เวลานวดถ้าเกิดเป็นนวดมือประมาณ 20 นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องก็จะประมาณ 10 นาที นวดจนแป้งไม่ติดมือแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปวางในถาดนะคะ ใช้กระดาษไขรองก่อน แล้วก็เอาแป้งไปวางในถาด ทำให้เป็นแบนๆสักนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวแป้งมันจะขึ้นนะคะ อย่าลืมใช้พลาสติกปิดไว้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เอาไปพักในตู้เย็น1คืนค่ะ พอพักแป้งข้ามคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มารีดกันเลยให้เป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ พยายามถ้าเกิด ทำไม่ได้ก็เอาให้เป็นประมาณนี้ก็ยังดีค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเนยที่เราแช่เย็นไว้นะคะ มาลองวัดดู โอเคแบบนี้ได้แล้วก็ วางตรงกลางแล้วก็ปิดไปแบบนี้เลยค่ะ ตัวเนยเนี่ยให้เอาออกมาไว้ข้างนอกก่อนสัก 15 นาทีนะคะ จะได้ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็พยายามปิดให้แน่นนะคะ เพื่อที่เนยจะไม่ได้ไหลปลิ้นออกมา แบบนี้แล้วก็โรยแป้งนวลนิดหน่อย แล้วก็มาเริ่มรีดกันอีกเลยค่ะ พยายามระมัดระวังตอนรีดนะคะ อย่าให้เนยไหลออกมา มาแต่งขอบให้นิดนึง ตรงที่เนยไปไม่ถึงนะคะ ก็ตัดออก ทั้งด้านบนด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็มาพับเป็น3ทบนะคะ จากนั้นก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วมารีดต่อกันเลยนะคะ อย่าลืมโรยแป้งนวล รีดกันไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เรามาพับอีกรอบนึงนะคะ พับเหมือนเดิมเลย พับเป็น3ทบเหมือนเดิม แบบนี้ ปัดแป้งนวลออกด้วยนะคะ ตอนพับ เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกห่อแล้วก็เอาไปพักในตู้เย็นอีก 30 นาทีค่ะ พักเสร็จแล้วก็เอามารีดอีกรอบนึงค่ะ โรยแป้งนวลนะคะ แล้วก็รีดไปเลย ให้แผ่นบางประมาณ 2-3 มิลนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มา ตัด เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ คือเราทำกินเองเราก็จะไม่ได้วัด กับไม้บรรทัดนะคะ ก็คือกะด้วยสายตาไปเลย ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาขึ้นรูปครัวซองกัน ทำตามนี้เลยนะคะ ก็ ยืดแป้งนิดนึง แล้วก็ม้วนเข้าไปเลยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เอาไปพักไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องยืดแป้งนิดนึง แล้วก็ม้วน เสร็จแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ค่ะ พักอีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ให้แป้งขึ้น 2 เท่าตัว เสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้นะคะ เปิดเตารอไว้เลยค่ะ แบบพัดลม 200 องศานะคะ แล้วก็มาทาหน้าครัวซองกันเลยด้วยไข่ 1 ฟองแล้วก็นม 1 ช้อนโต๊ะ หน้าครัวซองจะได้ไม่แห้งค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเข้าไปอบนะคะ ไฟ 200 องศาแบบเปิดพัดลมประมาณ 6 นาที แล้วลดไฟเหลือ 180 องศาอบต่อ 12-14 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้อบ 14 นาทีก็จะสีเข้มนิดนึง ส่วนจะให้ดูอีกอันนึงที่อบ 13 นาทีก็จะอ่อนกว่าค่ะ ทีนี้เรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ลองหั่นกันดูเลย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้สวยเพอร์เฟกต์เหมือนมืออาชีพนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่สำหรับมือใหม่แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองหัดทำกันที่บ้านดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็มีความภูมิใจด้วยที่เราสามารถทำครัวซองกินเองได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย